นัทก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของนายหน้านะคะของนายหน้าที่เมื่อกี้พี่บัวพูดถึงเรื่องบอกว่าการเข้ามาในธุรกิจไม่ได้จำกัดนะคะทุกคนว่าอายุเพศการศึกษาและทำอาชีพอะไรอยู่นะคะซึ่งพี่นัทก็เป็น ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะรัฐวิสาหกิจที่เกษียณมาแล้วแต่ก็ยังเข้ามาในอาชีพเข้ามาในอาชีพบอกว่าอยากให้พี่นัทสะดวกไหมคะอยากให้พี่นัทแชร์บอกว่าทำไมถึงเริ่มเข้ามาในธุรกิจนี้ พี่มีใครแนะนำเข้ามาแล้วตอนแนะนำอ่ะ ตอนแนะนำอ่ะเขาไปชวนยังไงเราถึงได้สนใจเริ่มต้นด้วยการผู้แนะนำนะคะไปชวนยังไงพี่นัทถึงสนใจเข้ามาในธุรกิจนี้อะค่ะ
คือช่วงแรกนะครับมี ผมก็ไปทำสวนนะครับทำสวนนะปีแรกที่เกษียณมา
ค่ะ อ่า
ก็พอดีสวนน่ะไปอยู่ใกล้ๆกับ upline พอดี มีร้านอาหารอยู่หน้าสวนผมอ่ะก็เลยไปช่วงเที่ยงไปทานข้าวครับไปทานข้าว
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ทานข้าวก็ไป ทับพอทานข้าวเสร็จ ก็เขาก็เข้ามาชวนนะครับผมเดินขึ้นรถเขาบอกว่า ก็คือคุณพัฒนานะครับพัฒนาพลน้อมนะครับคือคุณเบิ้ลนะครับคือเดี๋ยวนี้ก็อยู่ระดับ3ละ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอากล้วยมาให้ผมกินนะพี่กินข้าวเสร็จทานกล้วยด้วยนะ
อืม อืม
ทานกล้วยไหมครับผมก็ว่าโอเคขอบคุณมากผมเลยเดินไปที่รถเขาก็เดินตามไป เดินตามไปก็มาชวนว่าพี่ใช้รถ จนอันนี้อยู่ได้ซื้อพรบและซื้อประกันที่ไหน ผมก็บอกว่าซื้อตามทั่วไปแหละครับร้านทั่วไปที่เขามาขายที่มีตามตลอบ้างตามร้านค้าบ้าง
อ่า ค่ะ
งั้นพี่อยากได้ส่วนลดไหมลักษณะนั้นนะครับอยากได้ส่วนลดไหมอ้าวก็ดีที่มีส่วนลดเป็นยังไงล่ะผมเลยเดินกลับไปครับไปตั้งที่ร้านเดิมที่เดิมอีกเดี๋ยวไปคุยกันนิดนึงว่างั้น
อ่า
พัฒนาก็เลย
คำถามคือพี่นัทคำถามคือถ้าสมมติว่าเรา ไปบอกเพื่อนๆหรือคนแปลกหน้าบอกว่าถ้าได้ส่วนลดเนี่ยมันเป็นข้อความที่ทำให้เขาหยุดไหมเอออยากถามเรื่องนี้บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่มีคนตอบบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเจอเพื่อนเราหรือไปเจอ คนที่เราไม่รู้จักอ่ะแล้วมีคนบอกว่าพี่ซื้อประกันรถยนต์ที่ไหนแล้วเคยได้ส่วนลดไหม อันเนี้ยมันเป็นข้อความที่สามารถที่จะไปหยุดเขาได้ไหมอืม
ก็ผมว่าหยุดได้นะก็เขาก็ต้องมีความสนใจนิดหนึ่งเพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันถ้ามีอะไรลดนิดนึงลดเนี่ย
หยุดให้เขาสนใจค่ะ อืม
ลดมากลดน้อยก็เป็นคือเป็นการประหยัดในเงินในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องบ้านอยู่บ้านก็มีรถ2-3 คัน 3-4 คันลักษณะนั้นก็เอาถ้าสมมติว่าลดราคามาเราก็น่าจะประหยัดลงนะครับผมก็เลยฟังเขาพูดนะครับนั่งฟังเขาพูดเขาก็อธิบายให้ฟังว่ารถปิกอัพรถขนาดนี้รถเก๋งรถประมาณนี้
ค่ะ
ผมแล้วอ้าว 3-4 คันมันก็น่าจะเป็นหลายพันอยู่นะ